สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีวันนี้เป็นไงบ้างคะวันนี้มาร่วมงานที่นี่วันนี้มาร่วมงานที่นี่ตรุษจีนร้องเพลงที่นี่เป็นยังไงบ้างเอ่ยบรรยากาศ
ก็ตื่นเต้นนะครับจริงๆก็เป็น แบบการออกมาเจอคนแบบครั้งแรกของปีนี้เลยอะไรเงี้ยเพราะว่าตั้งแต่เริ่มปีมาก็ ก็หยุดพักผ่อนอะไรเงี้ยแล้วก็เพิ่งเพิ่งจะมีโอกาสได้ออกมาเจอแบบเป็นอีเวนต์เปิดครั้งแรกครับก็ คนมาต้อนรับแบบเยอะตื่นเต้นครับแล้วก็ได้แบบทำโชว์พิเศษด้วยครับ
ต้อนรับศักราชใหม่แล้วแฟนๆยังมารอแบบแน่นมากเลยอยากจะแบบสวัสดีแฟนๆยังไงบ้างคะ
ก็ขอบคุณขอบคุณมากกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็เหมือนกับว่าไปพักมาแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่ากลับมาแล้วทุกคนก็ยังมาเจอกันยังอยากเจอกันอยู่อะไรเงี้ยก็ happy มีความสุขมากครับวันนี้เป็นวันดีตรุษจีนก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากครับผม
วันนี้ได้อั่งเปาบ้างหรือยัง
ได้แล้วได้จากคุณพ่อคุณแม่
มีมีเตรียมให้มีเตรียมให้อั่งเปาใครไหมคะ
ญาติญาติ ก็ ยังเลยเรายังแบบเป็น gen เด็กอยู่เรายังไม่ให้ใครเรายังแบบเรายังเป็นแบบ gen รับอยู่อะไรเงี้ยใช่
เจนรับอย่างเดียวเนาะซองแดงแน่นๆไหมคะ
ครับ โอ้ไม่ไม่แน่นขนาดนั้นครับผมเพราะเพราะบางคนเขาเห็นเราเริ่มโตเริ่มทำงานเขาก็เริ่มไม่ให้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะนอก
อะไร
ค่ะนอกจากอั่งเปาแล้ววันนี้อ่าตรุษจีนจะมีไปไหนบ้างเอ่ย
ก็เดี๋ยวมี ไปเจอญาติญาติครับเดินทัวร์เดินสายญาติญาติอะไรเงี้ยตอนจริงๆตั้งแต่หลายๆวันที่ผ่านมาเลยครับแล้วก็วันไหว้วันอะไรเราก็จะไปเจอแบบญาติญาติหลายๆฝั่งอะไรเงี้ยครับผม
ปีนี้งานแน่นค่ะ
ทั้งปีนี้แหละครับ
อ่าปีนี้แบบคิวยาวไปถึง
แน่นไหมก็ก็พอได้พอได้พอได้ครับก็ยังพอมีหลวมๆอยู่บ้างเลยครับก็ยังยังยังไม่ได้แน่นเอียดขนาดนั้นยังแบบเข้ามาก็ยังแบบมีมีช่องใส่ได้อยู่เลยครับ
ยังสามารถรับได้อยู่
ใช่แต่ก็ยังก็จะมี year plan ที่เหมือนวางไว้ยาวๆอะไรเงี้ยครับ ใช่แบบหลวมๆนะแต่ว่าแบบถ้าเป็นวันเป๊ะๆอะไรเงี้ยอาจจะยังไม่ได้ลงวันครับผม
ก็ยังปังอยู่เนาะสำหรับปีนี้ปีนี้ยังปังอยู่
ยังฟังอยู่ซาบ
อ่า
ตรุษจีน
เราเริ่มเราเริ่มมีจะจะปล่อยเพลงใหม่หรือยังคะ
ใกล้แล้วครับใกล้มาก
ใกล้แล้วเหรอ
ใกล้แล้วครับใกล้มาก
จาก Mister Everything เราน่าจะใกล้อีกเหรอ
ใกล้มากครับ
วาเลนไทน์หรือเปล่าคะ
ถึงวาเลนไทน์หรือเปล่าก็ไม่รู้อาจจะ
ใกล้ๆแล้วนะวาเลนไทน์หรือ
อาจจะใกล้ใกล้มากอาจจะ ก่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่า
spoil ได้ไหมแบบเป็นเดี่ยวหรือเป็นคู่คะ
เป็น เฮ้ยบอกเยอะนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ตื่นเต้นนะ
อ่า
เร็วๆนี้เร็วมากๆครับเพราะว่า ทุกอย่างเสร็จหมดแล้วครับผมว่าทั้งเอ่อ เอ็ม วี หรือว่าอัดเสียงอะไรเงี้ย master เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็คือรอแบบ คลิกโก้ก็คือปล่อยได้เลย
ก่อนวาเลนไทน์นิดนึง
ก่อนวาเลนไทน์ก่อนวาเลนไทน์ หวังว่าหวังว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ
แล้วโปรเจกต์อื่นล่ะคะที่จะปล่อย
ก็ ก็หลักๆก็จะเป็นจะเป็นงานเพลงเนี่ยนะครับปีนี้ก็จะมี อี พี อัลบั้มที่ จะปล่อย ภายในครึ่งปีแรกเนี่ยครับพยายามจะปล่อยเพลงให้เสร็จแล้วก็ทำทำรูปอัลบั้มมาเลย
แล้วอย่างนี้พูดถึงงานพีพีได้ไหมเราได้เป็นเกมไหมคะ
อุ้ยบอกไม่ได้เดี๋ยวมันเซอร์ไพรส์สิ
อันนี้เราไปไหมล่ะ
ก็คิดคิดคิดว่า คิดว่าไปอะไปแล้วกันแต่ว่าไปไปดูหรืออะไรก็เดี๋ยวให้ไปตีความมาเองแต่ว่าหมายถึงว่าเป็นงานงานของเขาไงเดี๋ยวเดี๋ยวไป
อ่า
spoil งานเขาให้ไปถามพี่พีดีกว่า
ได้ให้รอ
แต่ว่าไปเราไปไปดูแน่ๆครับ
มีให้กำลังใจยังไงบ้างคะให้กำลังใจยังไงบ้างสำหรับแฟน
ก็จริงๆมีมีคุยอยู่ตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็พัด เขาก็มีมาคุยเรื่องโชว์บ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ปรึกษาปรึกษากันอะไรเงี้ยแล้วก็เขาเอาอยู่แล้วคนนี้แบบตอนนี้เขาแบบ เขาสามารถแบบ แข็งแรงอะไรเงี้ยแล้วก็พอเขาทำผมว่าเขา เขามั่นใจขึ้นเยอะแล้วก็เขา ไม่อาจจะแบบตื่นเต้นน้อยลงนะแล้วก็แต่ก็เป็นกำลังใจให้เขาแบบบอกเขาอยู่แล้วก็ support เขาอยู่ตลอดครับ เขามั่นใจขึ้นเยอะแล้วก็เขา ไม่อาจจะแบบตื่นเต้นน้อยลงนะแล้วก็แต่ก็เป็นกำลังใจให้เขาแบบบอกเขาอยู่แล้วก็ support เขาอยู่ตลอดครับ
มีเหนือความคาดหมายนิดนึงเรื่องราคาบัตรราคาหนึ่งหมื่นบาทเขาได้มีมาคุยกับเราไหมมาปรึกษาเราไหมเรื่องนี้
ครับ ไม่ได้คุยเลยครับไม่ได้คุยเลยเพราะว่าอันนี้ถ้าเป็นเรื่อง detail อะไรเงี้ยผมผมจะไม่ได้ไม่ได้ไปเจาะตรงนั้นอะไรเงี้ยหมายถึงว่าเราคุยกันจะเป็น part เรื่องของโชว์อะไรอย่างงี้มากกว่าเลยครับ
มองยังไงบ้างมันเหมือนมีกระแสดราม่านิดนึงเรื่องราคาบัตรหนึ่งหมื่นบาทอะค่ะ
ก็ จริงๆผมผมไม่ได้ตามเลย <laughs> ผมไม่ได้ตามแล้วผมก็ไม่รู้เลยแต่ว่าถ้ามาถ้าแบบ กว้างๆผมว่าหมายถึงว่าก็คงเป็น พูดยังไงอะหมายว่าของมันก็มีหลายราคาสำหรับคนหลาย segment เนาะหมายถึงว่าใครแบบ พอใจกับ value ของมันที่ราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็ขอให้แบบเป็นแล้วแต่บุคคลแล้วกันอะไรเงี้ยครับ
มีอยากได้ special box set ไหมเห็นเขาบอกหนึ่งหมื่นบาทนี่คือ special box set แบบสุดพิเศษ
ผมจะได้เหรอผมจะซื้อบัตรเขาทันเหรอ
อื ม
box set ครับ
คืออย่างตัวเราก็ไม่ได้พูดคุยกับเขาถึงเรื่องนี้เลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้พูดคุยเลยครับเรื่องเรื่องผมผมจะคุยกันแต่เรื่องโชว์อย่างเดียวที่เขามาแบบปรึกษาอะไรครับแต่ว่าเรื่องแบบ detail เรื่องแบบการหาซับกันอะไรอย่างเงี้ยก็คือผมผมไม่ได้ไม่ได้ยุ่งเลย อ่า
ถามเรื่องนี้นิดนึงเรื่องการฟ้องร้องไปถึงไหนแล้วคะ
ครับก็ตอนนี้ก็มีเอ่อ ให้ทนายดำเนินการอยู่อะไรเงี้ยครับผมก็กำลังอยู่อยู่ในอยู่อยู่ในกระบวนการนะ
แต่เราก็คือไม่ยอมความแน่นอน
ก็ณณวันนี้นะณวันนี้ไม่ยอมความแต่ว่า ในอนาคตก็ผมว่า ผมเราไม่เราไม่รู้อะไรเงี้ยหมายถึงว่ามันอาจจะมีการ มีข้อมูลใหม่หรือมีอะไรเข้ามามีการพูดคุยอะไรแล้วก็เดี๋ยวให้มันเป็นเรื่องของอนาคตไปแต่ว่าวันนี้ก็ ก็ ก็ก็ต้องตามนี้ไปก่อนเลย
โอเค
ยักคิ้วให้กันยักคิ้วให้กันส่งซิกเลยกันนะ
จบยังอ่ะเรื่องเรื่องแผนของการเรียนต่อตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ ครับก็ เอาไม่ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้เร็วๆนี้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยยังไม่ได้อยู่ในปีนี้อะไรเงี้ยครับแต่ว่าหมายถึงว่าคือผมว่าการการไปเรียนต่ออะไรเงี้ยถ้าเรารู้ว่าเราจะไปเรียนปีไหนอ่ะเราต้องเตรียมตัวอย่างน้อยครึ่งปีถึงหนึ่งปีเนาะอะไรเงี้ยแต่ว่าสำหรับปีนี้คิดว่ายังยังไม่ได้ไปแน่นอนเลยแต่หมายถึงว่าเราก็เป็นตะไว้แล้วกันว่าเอ๊ะจะได้จะได้ไปเมื่อไหร่อะไรเงี้ยครับว่าแบบด้วยเรื่องของงานด้วยเรื่องของความเหมาะสมด้วยอะไรเงี้ยครับ ตะไว้ในใจโพสไว้ในใจ
อ่ะถ้างั้นฝากฝากงานตรุษจีนที่เมกะบางนา
ครับผมก็งานตรุษจีนที่เมกะบางนาครับวันนี้แบบยิ่งใหญ่อลังการนะมีโชว์เชิดสิงโตอะไรอย่างนี้แบบมีคนแบบมากมายมีเสียง ซี เอ็ม ซี เสียงอะไรนะก็ผมว่าที่นี่แบบยิ่งใหญ่แล้วก็ครบอยู่แล้วใครว่างๆก็อย่าลืมแวะมาที่เมกะบางนากันด้วยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะของกิน